สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรเถาะนะครับ ประจำช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ภาพรวมของคุณนั้นนะฮะ ถือว่าช่วงนี้นะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการลุ่มหลงอะไรบางอย่างนะครับ หรือการโดนชักชวนไปทำในสิ่งที่ผิดแปลกแตกต่างนะครับ มีปัญหาได้ตรงจุดนี้นะครับ หรือมุมในเรื่องเกี่ยวกับการโดนหลอกลวงนะ มันมีอยู่สองกรณีคือหนึ่งนะ คนอื่นนั้นมาหลอกเรา สอง เราไปหลอกเขานะครับ ตรงจุดนี้อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้ว นักษัตริย์นี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้นิดหนึ่งนะครับ และอีกประการสำคัญคือนะ การที่ทำอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างจากข้อกำหนดของกฎหมาย หรือกรอบประเพณีวัฒนธรรม มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาได้นะ นี่ต้องระวังไว้เป็นพิเศษเลยในภาพรวมของปี สองห้าหกเจ็ด นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมเนี่ย โดยทั่วไปแล้วปุ๊บเนี่ย มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะฮะ เช่น คุณอาจจะต้องระวังไว้ในเรื่องของอะไรคดีความอย่างนี้นะครับ นะ เราไปกระทำเขาหรือเขานั้นมากระทำเราตรงจุดนี้ได้หมดนะฮะ ก็ต้องดูดีๆนิดนึง โดยเฉพาะถ้าเราโฟกัสเนี่ยไปเรื่องของการงานนะ ก็คือว่านะ มีโอกาสผิดแผกสัญญาสัญญานะ โมฆะมันไม่ลงตัวนะ นัดสมมุติว่านัดช่างมาทำบ้านอันนี้สมมุตินะ แต่ช่างทำเสร็จปุ๊บเอาตังไปแล้ว แล้วมันไม่มาทำต่อ อย่างเงี้ย มันก็คือการผิดสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะครับ การทำในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานนะครับ มีมุมของการที่จะล่าช้านะ หรือส่งงานอะไรไม่ทัน หรือไม่ได้งานตามที่ตั้งใจไว้ หรือนะ ต้องกลับมาแก้งานค่อนข้างที่จะเยอะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงนะขนาดนี้เอาภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ต้องเกิดทุกวันนะ ให้เข้าใจตามนี้ก่อน มันจุกจิกเยอะในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายละเอียดต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับ แต่ถ้า คุณนั้น สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับ ผลที่ได้รับกลับมานั้นมันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่า เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย คุณจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนรอบตัวนะครับ ว่าคุณสามารถที่จะ ทำได้ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ เจ้านายนะฮะ เห็นคุณค่าในตัวคุณ ลูกน้องบริวารสรรเสริญเยินยอคุณว่าคุณมีศักยภาพที่เป็นอะไร เจ้านายของเขาได้ มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าใครท้อถอยเนี่ย โอ้โห มันจะเละเลยนะ เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเค และอย่างที่จันบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าระวังข้อกฎหมายมุมของการผิดสัญญา นี่คือสิ่งสำคัญ มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาต่อไปในภายภาคหน้าครับผม เป็นแบบนี้นะครับผมตามนี้นะครับ ใครก็ตามทีที่อยู่ในนะ อองค์กรนะครับ บริษัทต่างๆปุ๊บเนี่ยนะฮะ มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องเกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานถ้ามันยังขึ้นได้อยู่มันมี สถานะที่รองรับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีมุมที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับการงานในทิศทางที่ดีขึ้นครับผมตรงจุดนี้นะครับ ใครที่ค้าขายนะ ต้องทำค้าขายของที่ถูกกฎหมายนะนะถ้าทำอะไรที่แบบผิดแผกแตกต่างอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีมุมที่จะมีปัญหากับข้อกฎหมายได้อันนี้ระวังนิดนึงครับผมตามนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเงินทองล่ะเป็นอย่างไรบ้างจากภาพรวมแล้วอย่างที่จันบอกแล้วว่างานมันเหนื่อยงานมันมีปัญหาแต่ สิ่งที่ได้รับ ตอบแทนกลับมานั้น มันมีความคุ้มค่า นะกับสิ่งที่เหนื่อยไป นะเหนื่อยเหนื่อยยากเย็นเข็นใจยังไงแต่โอ้เห็นเงินปุ๊บเออมันสบายใจว่าเงินเข้ามาคึกคักเว้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นมุมที่ดีแต่เรื่องของเรื่องกับเกี่ยวกับรายจ่ายล่ะเป็นยังไงบ้าง ใช้จ่ายตามอารมณ์ของตัวเองเพราะมันมีดาวดวงหนึ่งเขาใช้จ่ายตามอารมณ์นะอยู่ที่จุดเกิดของคุณนะครับเพราะฉะนั้น ต้องหักห้ามใจ นะเวลาใครชวนไปนู่นไปนี่ทีปุ๊บก็เฮโลไปด้วยนะไปทริปนั้นทีทริปนี้ทีเสียตังค์เยอะนะก็ไปกับเขาด้วยนะจริงๆก็มีตังค์ไปแหละแต่พอ กลับมาปุ๊บโอ้โหไม่น่าใช้เลยนะฮะไปห้างสรรพสินค้าปุ๊บเนี่ยนะเข้าแผนกนู้นแผนกนี้แผนกที่ชื่นชอบปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะตื่นตาตื่นใจมีงานแฟร์ที่ไหนฉันไปด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะหมดไปเยอะเลยบางทีเนี่ยไม่ได้เอาเงินเงินในเดบิตนะไปเอาเครดิตด้วยนะนะเอาเครดิตรูดไปเลยปึ๊ดป๊าดนะฮะแล้วก็ไปเป็นหนี้นะหลังจากนั้นไปก็ไม่ห้ามแต่ว่าทำอะไรก็ต้องพอประมาณนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณมีโอกาสแบบ ลูกนั้นทีลูกนี้ทีมันโปะโปะโปะหลายอย่างปุ๊บมันเวลามันมันจ่ายทีเนี่ยมันจ่ายพร้อมๆกันมันจะเหนื่อยกับตัวของตัวคุณเองหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผมตามนี้นะครับ ดวงนี้ เรื่องของความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างจากภาพรวมแล้วไม่ได้แย่อะไรนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองหรือคนรักนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยต้องระวังไว้ตัวตัวเราเองเนี่ยอารมณ์ของเราเองเนี่ยหนึ่งหงุดหงิดงุนง่านงี่เง่านะนี่คือต้องระวังไว้นิดนึงจากตัวเราเองส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สองนะฮะเราต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเผลอมองคนอื่นนะเผลอมองใครนะมีเพลงเพลงนี้อยู่เนี่ยนะครับร้องไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นแต่ว่าในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตการเผลอไปมองคนอื่นนอกจากแฟนคุณจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เผลอปุ๊บปัญหาก็จะไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับตรงจุดนี้นะฮะส่วนเรื่องของคนโสดนะครับอยากมีคู่อยากมีแฟนมีเลย เชิญตามสะดวกตามสบายนะอาจารย์หนูมีสิทธิ์ที่จะได้คบกับคนนี้ไหมเวลา โทรมาดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวเนี่ยนัดหมายเป็นอาจารย์ส่วนตัวคุณก็มีสิทธิ์นะนะถ้าคุณแบบว่ามี something อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ถ้า คุณนั้นยังไม่มีคุณก็สร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่อะไรไปต่อได้นะฮะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าดวงนี้อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับนะเป็นแบบนี้นะฮะส่วนเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะสิ่งสำคัญที่สุดของคนคนนี้ของคุณเนี่ยนะครับต้องระวังไว้นะฮะ เรื่องเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะไม่ได้แพ้ใจตัวเองนะ ภูมิแพ้แพ้อากาศนะภูมิแพ้นะบางคนต้องไปตรวจดูว่าเราแพ้อะไรบ้างมันจะมี list ออกมาเลยปุ๊บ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 นะแพ้ขนแมวแพ้ขนหมาแพ้เกสรดอกไม้นะแพ้ผักใบเขียวโอ้มันมีหลายอย่างนะไม่รู้บางทีมันไม่เกี่ยวกับนะทางเดินอากาศอย่างเดียวมันมีแพ้แพ้คือหนึ่งภูมิแพ้สองแพ้แล้วผื่นขึ้นตัวอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีอะไรประหลาดประหลาดนะอาจารย์ก็เคยเป็นอยู่ดีมีอะไรขึ้นตัวอาจารย์ผื่นขึ้นตัว นะ ก็หาสาเหตุ เออมันต้องไปตรวจนะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคุณต้องดูแลเป็นพิเศษนะนิดหนึ่งครับส่วนใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะที่เป็นโรคเวรโรคกรรมหรือนะโรคที่เป็นโรคประจำตัวนะครับ ก็คุณก็จะเจอเจอการรักษาที่ดีนะฮะเจอเจอหมอที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ไม่น่ากังวลใจอะไรในเรื่องเกี่ยวกับอะไรสุขภาพร่างกายครับผมตามนี้นะครับไหว้พระทำบุญนะสุนทราอย่างไรเสียดวงของคุณหลังจากนี้ไป เหนื่อยเรื่องงานแต่อย่างอื่นก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับส่วนใครอยากรู้ดวงนะเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ผู้นะฮะนัดหมายได้ไหมได้สินี่ S I horomaster นะฮะนัดกันมาได้มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ